ดีจ้า <laughs> พี่แป้งมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนของพี่แป้งได้ง่ายๆ เพียงแค่ search zbing เว้นวรรค z จุดที่ร้านสติกเกอร์ในแอปพลิเคชัน Line อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะ
ซื้อเลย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 
เอ้ย นั่นอะไร เฮ้ยตื่นเต้นจังเลย วันนี้เป็นการทำงานวันแรกของเรา ว้าว ดูที่นี่สิ มีที่เก็บเอกสารเต็มไปหมดเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยรายการในเกม Accounting นั่นเองวู้ฮู้ เย้ ซึ่งครั้งนี้นะคะ พี่แป้งมาทำงานเป็นนักการบัญชีกันค่ะ น่าจะมีเรื่องอะไรแปลกๆกินเกรียนแน่นอนนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาสำรวจห้องกันก่อนดีกว่า อย่างที่บอกนะคะว่ามีตู้เอกสารเต็มไปหมดเลย แต่ทำไมมันถึงดูมีฝุ่นละอองแบบสกปรกมากเลยนะคะเนี่ย เอ๊ะตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานของเราเหรอ มีเอกสารมากมายเต็มไปหมด <laughs> ทิ้งไปเลย ไม่เอา ฉันไม่ชอบทำงานเกี่ยวกับเอกสาร แต่ฉันเป็นนักบัญชีด้วยนะ มีแม็กนะคะ แล้วก็ซีดี ฝั่งข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็เป็นตู้เก็บเอกสารอีกเหมือนกันค่ะ มีพัดลมด้วย โอ้โห พัดลม <laughs> เป่าหัวตัวเอง ขอเป่าจักรแร้หน่อยให้จักรแร้ชุ่มชื่นเรียบร้อย อ่ะพอเป่าพัดลมเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมารับโทรศัพท์กันแล้วค่ะ ปึ๊บ สวัสดีครับ
โอ้โหเฮ้ยนี่มันเป็นความจริงใช่ไหมเนี่ยมีนักการบัญชีคนใหม่ เพื่อนเพื่อนมีนักการบัญชีคนใหม่มาสมัครของเราแล้วจริงเหรอจริงเหรอโอ้ยไม่มีใครมาสมัครตั้งนานแล้วนะเนี่ย ไม่ต้องกังวลใจไปนะฉันน่ะดีใจที่นายมาที่นี่และที่นี่เนี่ยมันก็ไม่มีคนมานานแล้ว
โอ้โห ก็ว่าแล้วว่าทำไมถึงไม่มีคน ดูสิ เหมือนที่รกร้างเหลือเกิน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนั้นล่ะคะ
คือว่าคนพวกนั้นน่ะมันตายไปแล้วมีพวกแบบทนายมายิงมันมันก็เลยตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเป็นพื้นที่ที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ ก่อนอื่นนะคะ เขาบอกว่าให้เราหาของบางอย่างค่ะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ใต้โต๊ะ หรือว่าอยู่ที่ไหนนะคะ รูปร่างมันจะคล้ายๆเป็นสีแบบเทาๆหน่อยใช่ไหม ได้เลยครับ เดี๋ยวผมหาเองนะครับผม มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ สิ่งที่คนหาคืออันนี้หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ มันไม่ใช่อันนั้น โอ้โห แล้วถ้ามันไม่ใช่แล้วมันจะเป็นอะไรอ่ะ อันนี้เหรอครับ ไม่ใช่ ถึงมันจะเป็นสีเทาๆ แต่มันก็ไม่ใช่อันนั้น แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้ดูเป็นตู้อะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าไม่สามารถปลดล็อกได้ค่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะโห เดี๋ยว อย่าบอกนะว่านี้โอ้ ใช่แล้วใช่แล้ว อันนั้นแหละสิ่งที่ฉันตามหา
สิ่งที่นายจะต้องทำนั่นก็คือหาม้วนเทปบางอย่างแต่ฉันจำไม่ได้เหมือนกันนะนักการบัญชีคนล่าสุดเขาก็ประสบอุบัติเหตุไปฉันก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน
แล้วเราจะไปหาจากไหนอ่ะ ไหนลองดูสิ อ๋อ นี่ไง ตอนนี้เปิดได้แล้วค่ะ โอ้ มันว่างเปล่า แสดงว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ใช่สิ มันว่างเปล่า มันก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้น อ้อ เฮ้ยมันอยู่นี่พระเจ้าช่วยนายบอกว่าอยู่ใต้โต๊ะไงอยู่ตรงกระถางต้นไม้ โอเค เราเจอแล้วค่ะอันนี้เหมือนเป็นเทปเกี่ยวกับบัญชีบางอย่างนะคะ ถ้างั้นแล้วก็เราลองเสียบเข้าไปดูเลย ปึ๊บ เฮ้ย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 โอ้โหเสียบขึ้นมาแล้วมีอะไรออกมาบางอย่างค่ะอันนี้อ่ะมันเป็นแว่น VR แน่นอน
นี่คือเครื่องบัญชีเสมือนจริง นายลองสวมเข้าไปสิแต่ฉันไม่รับรองความปลอดภัยนะนายได้ทำประกันไว้หรือเปล่า
ไม่ได้ทำครับ
แต่งั้นนายก็ควรเตรียมใจไว้ให้ดีๆ
เราจะลองเข้าไปดูสถานการณ์กันดูนะคะว่าที่นี่เนี่ยเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นบ้างและมีคดีอะไรแปลกๆหรือเปล่าเอาล่ะปึ๊บ โอ้ นี่มันที่ไหนกันเนี่ยโอ้เป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะเอ๊ะมีเครื่องนะคะอันนี้น่าจะเป็นเครื่องระบายอากาศเนาะรู้สึกว่าจะใช้ระบบแบตเตอรี่เหมือน iPhone เลยนะเนี่ย โอ้สวยงามมากๆเลย เราเดินไปได้ไหม เราค่อยๆเดิน เดี๋ยว เฮ้ยตัวอะไรไอ้บ้าแกเข้ามาในป่าไม้ของฉันได้ยังไงเมื่อกี้กำลังจะหยิบก้อนหินเลย ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่ต้องการให้แกมาเหยียบบนผืนป่าของฉันมันช่างฟรุ้งฟริ้งน่ารักและฉันไม่อยากให้เท้าสกปรกสกปรกของแกมาเหยียบดินของฉันด้วยฉันไม่ชอบมนุษย์ออกไปไอตัวนี้คือตัวอะไรมันคือก้อนเมฆหรือมันคือตัวอะไรฉันเหรอฉันไม่ใช่ก้อนเมฆฉันคือตัวนุ่มนิ่มและฉันปกป้องป่านี้มานานแล้วรู้สึกว่าตรงนี้นะคะมันจะมีแบบต้นไม้ VR ด้วยอะเราหยิบมาได้ไหม อย่าหยิบแว่นนั้นแว่นนั้นเป็นของหวงห้ามแกห้ามเอาไป <laughs> ห้ามเอาไปงั้นเหรอ โอ้ ดูเหมือนว่ามันจะ เฮ้ย มันไม่สามารถที่จะใส่ได้ค่ะ ในนี้เขาบอกว่า please check battery นะคะ in case light is out รู้สึกว่ามันจะไม่มีแบตเตอรี่ อ๋อ แกรู้ไหมว่าถ้าแกหยิบแบตเตอรี่นั้นมันจะเป็นยังไงนั่นมันคือแบตเตอรี่หายากสุดนะรุ่นแบบที่ใส่รีโมทแอร์แล้วใช้ได้ถึง3 ปีแกห้ามหยิบมาเด็ดขาดเข้าใจไหมออกไปเจ้ามนุษย์โง่เง่า <laughs> พูดไปเถอะแกยิ่งห้ามฉันก็ยิ่งยุฉันจะเอามันออกมา <laughs> เอ้ยแกหยิบแบตเตอรี่ออกมาแล้วหยุดนะเอามันกลับไปที่เดิมเดี๋ยวนี้ฉันขอร้อง <laughs> นี่แน่ ฮ่าฮ่าเครื่องนี้มันใช้ได้แล้วใช่ไหม หยุดเดี๋ยวนี้หยุดอย่า bye bye เฮ้ย โอ๊ย
หวัดดีครับโอ้คุณคือใครอ่ะผมดีใจนะที่ได้เห็นคุณ เอาละคุณมาที่นี่ มาเพื่ออะไรล่ะครับ
ฉันน่ะเหรอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาเพื่ออะไร
อ่ะเอาเป็นว่ายินดีต้อนรับคุณละกัน ผมคือพระราชาของที่นี่และที่นี่คือดันเจียนของผมคุณสามารถไปตามที่ไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการ
โอ้มันเป็นดันเจียนจริงๆด้วยอ่ะแต่ทำไมพระราชาดูตัวอ้วนจัง
อ๋อก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีอาหารที่แสนอร่อยผมรู้สึกชอบ
เหนียงคุณยานมากดูเหนียงของแกสิยานมากเลยนะ
เฮ้
เดี๋ยวนะ ทำไมตรงนี้มีมีดด้วยอ่ะเฮ้ยโอ้โห
นั่นไง
โอ้
ฉันตามหามีดนี่มานาน ฉันขอหน่อยเถอะฉันว่าฉันอยากจะเอามาตัดสเต็กท่านหน่อยอ่ะ
อย่าบอกนะเราต้องหั่นพุงพระราชา เฮ้ย เดี๋ยวเราจะหั่นพุงพระราชาเพื่ออะไร ตรงนี้เขาบอกว่า Let's learn the body นะคะให้เรียนรู้เกี่ยวกับร่างกาย
อ๋อเข้าใจแล้ว
ให้มีดมาเนี่ยก็น่าจะให้เราวิจัยเกี่ยวกับร่างกาย
ร่างกายอะไรเหรอเพื่อน
ไม่รู้สิแต่ว่าฉันอยากจะลองพามัน ดู
โอ้อย่าโอ้ยโอ้ยนายจะทำอะไรของนายน่ะ
ขอโทษนะพระราชานะฉันอยากรู้ว่าข้างในตัวพระราชามีแบคทีเรีย โอ้โห
ขอตายแป๊บ
โอ้โห ดูตรงนี้สิเหมือนจริงมากเลยค่ะคือเลือดมันค่อยๆไหลนะคะแล้วอุ๊ย ข้างในสั่นๆมีอะไรอ่ะ อุ๊ยก้อนเนื้อโอ้โห ก้อนเนื้อของพระราชาเป็นแว่น VR ตายแล้วเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วค่ะเราจะต้องออกไปจากที่นี่โดยการเข้าไปในก้อนเนื้อบึบบับของพระราชาบึบบับ ไปแล้วโอ้โหหลอนไปแล้วนะพระราชานะ บ๊ายบาย เฮ้ย นี่มันคืออะไร ก้อนเนื้อยังติดตามเราอยู่เลย
นายรู้ไหมว่าทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่พวกเราในที่แห่งนี้คือบุคคลที่ดีฉันก็เป็นคนดีมีสง่าราศีหญิงหญิงชอบทุกคนพวกเรามาอยู่กันที่นี่เพราะว่านายได้ฆ่าพระราชาแสนงดงามของเรานั่นก็คือพระราชาเนื้อบุบบับ
โอ้
นายฆ่าเขาด้วยมีดของนายทำให้แบคทีเรียของเขาได้กระจายเข้าไปสู่ทุ่งข้าวสาลีและบูเกิดเป็นโกโก้ครันพวกเราไม่มีทางยอมเด็ดขาดที่นายทำสิ่งที่เลวร้ายนั้นออกไป
ดูเหมือนว่าทุกคนสีหน้าเขาจะดูยอมรับนะในสิ่งที่พระราชาตายดูเจ้านั่นสิเจ้านั่นคือตัวอะไรอะ่ะหัวเขาอย่างกับก้อนอุนจิเลยเขาคือใครเขามีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับพระราชาและเจ้านั่นน่ะคือตัวอะไรยังกับโถปลาที่มีลูกตา
ฉันน่ะเหรอฉันเป็นเพื่อนสนิทของพระราชาฉันจะไม่ยอมให้แกฆ่าพระราชาฟรีเด็ดขาดฉันรอมรดกจากเขาอยู่
ดูเหมือนว่าพระราชาคนนี้นะคะจะเป็นที่รักของแบบพลเมืองมากๆเลยแม้แต่คนนั้นเราจะไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่เขาตาถลนมากโอเค งั้นเราจะมาเปิดกล่องนี้กันดูนะคะ กล่องนี้ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นเฮ้ย เปิดได้
เอ๊ะ ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว สวัสดีครับศาลที่เคารพเอ๊ะดูเหมือนว่านายจะเป็นทนายของเขางั้นเหรอ ใช่ครับคุณศาลผมคิดว่าการที่คุณเชิญเข้ามาที่นี่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผิดพลาดคุณกำลังจับแพะชนแกะนะครับ นี่คือกระบวนการการล่าแม่มดอย่างแน่นอน
ดูศาลหน้าเอ๋อมาก
ฉันคิดว่ามันไม่น่าใช่อย่างนั้นนะนายก็เห็นหลักฐานว่าเขาทำอะไรกับพระราชาของเราไป ใช่ครับผมเห็นครับแต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะฆ่าพระราชามันไม่มีเหตุจูงใจในการฆ่าพระราชาเลยเขาอาจจะไม่ได้ใช้มีดในการแทงพระราชาไปที่พุงแต่เขาอาจจะกำลังโกนขนสะดือให้กับพระราชาอยู่ก็ได้นะครับมันอาจจะแค่พลาดใช่ครับมันแค่พลาดโอเค ถ้าอย่างนั้นฉันจะลองสืบสวนเขาดูอีกทีหนึ่งฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ ใช่ไหม เราหยิบอะไรได้มั้งเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น มีมาอีกคนนึงค่ะโอ้โหพระเจ้าช่วยคนนี้มีขนตูดด้วยอะถ้าอย่างนั้นเราโยนไปให้ศาล ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะนายเชื่อฉันใช่ไหม
ฉันเชื่อนายปล่อยฉันเถอะเดี๋ยวฉันจะได้บอกศาลให้
โยนไปให้ศาลศาลนี่เดี๋ยวฉันจะเอาพนายไปบอกแกนะไปบอกแบบใกล้ๆว่า
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
นั่งเดี๋ยวนี้เลย แกก้าวร้าวมากแกกล้าโยนเจ้านั่นมาหาฉันเหรองั้นเราไม่มีอะไรต้องพูดคุยกันอีกต่อไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เราจะใช้วิธีที่แนบเนียนที่สุดทำให้นายเจ็บน้อยที่สุด
เอ้ยกระลองกระลองนายอย่าทำอะไรแบบนั้นเลยกระลอง
ฉันทำตามหน้าที่แกฆ่าพระราชาแกก็ต้องรับผิดชอบ เอาละหมดเวลาที่เราต้องพูดคุยกันแล้วให้นายเอาหัวใส่ลงไปตรงนั้นซะ ก่อนที่ฉันจะใช้กำลัง
โอ้โหพระเจ้าช่วย
พวกเราจับตามองดูแกอยู่นะเข้าไปเร็วเซ่เจ้ามนุษย์ฉันต้องรีบไปซื้อกับข้าวให้เมียฉันนะใช่ฉันยังไม่ได้หุงข้าวเลยส่วนฉันก็ยังไม่ได้ซักผ้าด้วย เร็วๆเถอะเข้าไปเดี๋ยวนี้
แต่อย่างนั้น ฉันต้องเข้าไปเหรอ ต้องเข้าไปตรงไหนอะตรงนี้เหรอเอาล่ะ เพื่อเป็นการรับเอ้ยเดี๋ยว
ยังเข้าไปได้แค่จมูกเองนะด้านหลังเมื่อกี้
ที่นี่คือที่ไหนอะ ดูเหมือนว่าเราจะมีบล็อกไม้เหมือนเดิมนะคะ เกิดอะไรขึ้นอะทำไมป่าโดนไฟไหม้แบบนี้
นี่คือสิ่งที่แกทำฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าแกอย่าเอาแบตเตอรี่นั้นออกมาบรรยากาศที่นี่เนี่ยร้อนอบอ้าวยิ่งกว่าเมืองไทยเป็น 2-3 เท่านี่คือความผิดของแกแกไม่ได้เอาแบตเตอรี่นี้ออกมาเลย
แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะสิ่งที่แกจะทำได้นั่นก็คือแกต้องหยิบระเบิดนี้ก่อนที่มันจะไหม้ไฟ
โอ้เร็วๆหน่อยเร็วๆโอเคโอเคโอเคฉันได้มาแล้วเจ้าก้อนเมฆอย่าโยนมันนะอย่าโยนมันนี่คือระเบิดที่ฉันรักมากที่สุดแล้วแกไม่ให้ฉันโยนแล้วฉันจะทำยังไงอะ แกห้ามโยนมาเด็ดขาด
อย่าโยนนั่นเลยนะฉันเป็นระเบิดที่น่ารักและฉันก็เป็นเพื่อนสนิทกับเจ้าก้อนเมฆด้วย
โอ้ตอนนี้ระเบิดมากำลังจะนี่นะทำไงดีอะโอ๊ยโอ้ทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยเจ้าก้อนเมฆมันจะระเบิดแล้ว มันจะระเบิดแล้วเจ้าก้อนเมฆเฮ้ยทำไงอะ โอ้
ดูสิดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะกลับมาในห้องบัญชีห้องเดิมแล้วนะคะอย่าบอกนะว่าที่เราเข้าไปเนี่ยเป็นช่วงเวลาสมจริงที่อยู่ในบัญชีที่เราจะต้องมาทำงานที่นี่โอ้โหสนุกมากๆเลยค่ะได้เจอเรื่องราวแปลกประหลาดนะคะแล้วก็พิลึกกึกกือมากๆเลยไหนดูสิตอนนี้เนี่ยมีโทรศัพท์เข้ามาอีกแล้วนะคะ สวัสดีครับหัวหน้า
อ้าวว้าวนายกลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะสนุกหรือเปล่านี่นายทำงานได้ดีมากเลยนะนายแก้สถานการณ์ได้ยอดเยี่ยมจริงๆเลย
ได้ยอดเยี่ยมเหรอเอาเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยชอบกันหรือเปล่าพี่แป้งก็มาเล่นเกม VR เกมนี้ให้ดูกันขำๆนะคะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันมีความรุนแรงบางจุดนะคะห้ามไปทำตามเด็ดขาดและเรื่องนี้นะคะก็สอนให้เรารู้ว่าถ้าเราทำอะไรผิดเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะคะนั่นก็คือการชดใช้ความผิดที่เราเคยทำไว้ ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้พี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย เอ๊แล้วเราทำอะไรกับตรงนี้ได้หรือเปล่านะ เฮ้ยโอ้ รู้สึกว่าเขาจะมีแบบเป็นวิวบอร์ดนะคะเพื่อที่จะให้เราดูว่ามันมีอะไรบ้างในแต่ละเรื่องราวเห็นไหมมีทนาย3คนค่ะที่คอยช่วยเรามีระเบิดนะคะมีโครงกระดูกคู่รักแล้วก็มีเจ้าก้อนเมฆ อุ้ย อันนี้คืออะไร รูปร่างมันคล้ายๆตูด นี่มันคือตูด ตูดอย่างแน่แท้เนี่ยดูสิมีใครมาวาดรูปบิลบอร์ดเป็นตูดแบบนี้
โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ปูด
น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะรับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บน้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลยใครยังไม่กดเนี่ยนะคะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะกดเลยกดเลยกดเลยจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ